รวมเลขเด็ด งวดล่าสุดธูปมงคลเสี่ยงทาย จากหลายสถานที่ขอโชคชื่อดัง เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด 1 มิถุนายน 2567 วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 มีรายงานว่าบรรยากาศก่อนหวยออก ได้มีคอหวย นักเสี่ยงโชคต่างพากันส่องเลขเด็ด จากสถานที่ให้โชคชื่อดังต่างๆ เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะตัวเลขจากธูปมงคลหรือธูปเสี่ยงทาย ซึ่งได้รวบรวมไว้ดังนี้ ท้าวเวสสุวรรณ วัดดอนใหญ่จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีคนมากราบไหว้ขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่นอกจากนี้ ยังมีคนดวงเฮงนำของมาแก้บน หลังรับโชคถูกรางวัลลอตเตอรี่ เลขหน้า 729 จำนวน 9 ใบและเลขท้าย 3 ตัวตรง 690 รับทรัพย์กว่า 60,000 บาท และก่อนเดินทางกลับยังได้จุดธูปเสี่ยงทายได้เลข 183 กลับไปลุ้นโชคอีกครั้ง วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดอุทุมพรามหรือวัดไผ่แขก ตำบล ดอนโพทอง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีการบวงสรวงพลีชนวนมวลสาร ปั๊มเหรียญโลหะและปั๊มพระผงวัตถุมงคลหลวงปู่ดุสิต สุจินโน เสือสุพรรณรุ่นแรกมนพระการ ราชาพยัคฆ์โดยมีครูโหราพราหมณ์ กล่าวอัญเชิญเทพเทวดา เลขธูปบวงสรวงที่จุดบูชาเทพเทวดา ปรากฏเลขธูป 896 โดยบางคนมองธูปที่ม้วนตัวลงมา บอกเห็นเลขธูป 10 ต่างถ่ายรูปนำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป องค์ท้าวเวสสุวรรณ วัดพระยาธรรมจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ที่วัดพระยาธรรม ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ได้มีการทำพิธีบวงสรวง องค์ท้าวเวสสุวรรณโน พร้อมเครื่องสักการะที่เป็นสีแดงตามประเพณีครบครัน โดยมีนางรำจากหมอลำคณะบุญมี หมอลำซิ่ง มารำถวายที่หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยพระครูสุปัญญาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระยาธรรม ได้เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ จากนั้นได้จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคท้าวเวสสุวรรณ ได้เลข 3 ตัว คือเลข 746 ประชาชนได้นำเลขดังกล่าวมาเสี่ยงโชคตามความเชื่อส่วนบุคคล กุมารสยาม มาบฟักทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 มีรายงานว่า ชาวบ้านได้เดินทางมากราบไหว้ รูปปั้นกุมารองค์สีขาว สูงเท่าตึก 4 ชั้น สวมมงกุฎฉัตรสีทอง ยืนเด่นสง่าอยู่ริมถนนมาบฟักทองหมู่ 7 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่เล่าลือกันว่า หากใครมาไหว้กลับไปจะได้โชคลาภ โดยในงวดนี้ได้มีการจุดธูปเลขเสี่ยงทายตามความเชื่อ โดยปรากฏเป็นเลข 809 ซึ่งหลายคนจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้ด้วย